สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อสอบนะครับเคมีอินทรีย์นะครับเป็นข้อสอบ9วิชาสามัญที่พี่คัดลอกมาให้พวกหนูนะครับข้อนี้เขาบอกว่าพิจารณาสูตรโครงสร้างของสารอินทรีย์และการเรียกชื่อนะครับโดยไม่ระบุ cis หรือ trans ตรงนี้นะครับหนูไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ cis หรือ trans เนี่ยก็จะเป็นไอโซเมอร์หนึ่งนะครับเป็น geometric isomer นะครับหรือเป็นไอโซเมอร์เรขาคณิตนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้กับเป็นแบบนี้ นะถ้าสมมุติว่าสารตัวนั้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะก็จะมีโครงสร้างที่ cis และ trans นะครับแต่สูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างจะต่างกันนะครับของสารอินทรีย์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ครับก่อนอื่นเลยที่น้องจะต้องทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยหนูจะต้องทบทวนในการอ่านชื่อ ของสารอินทรีย์ก่อนนะครับการอ่านชื่อของสารอินทรีย์เนี่ยแบ่งออกเป็นตามประเภทของอะลิฟาติกนะครับอันตัวแรกเนี่ยก็คือแอลเคนวิธีการอ่านแอลเคนเนี่ยนะครับให้อ่านจำนวนคาร์บอนนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับนะจะประกอบไปด้วย prefix นะครับ prefix นะแล้วก็ suffix นะครับหรือว่า root ของมันรากของมันว่ามันมีคาร์บอนกี่อะตอมและบวกกับตัวสุดท้ายก็คือในช่วงของ suffix นะครับ suffix นะครับซึ่งลงท้ายด้วยอะไรเอ่ย alkane ลงท้ายด้วย ane นะครับ alkane ลงท้ายด้วย ane root คือจำนวนคาร์บอน นะครับ prefix ก็คือกิ่ง นะครับนะเช่นครับเช่นตึ๊ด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 แบบนี้นะครับตัวนี้เราจะอ่านว่าอย่างไร1 2 3 4 5มีคาร์บอนทั้งหมด5อะตอมไม่มีกิ่งนั่นหมายความว่าข้อนี้จะอ่านเป็น เพนเทน นะเพนเทน นะครับนั่นก็คือเป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ครับ1 2 3 4 5เหมือนเดิมและมีกิ่งอยู่ที่ตำแหน่งที่1ดูตัวนี้นะวิธีการนับกิ่งนะครับมันมีวิธีการนับ2แบบดูนะ1 2 3 4 5กับวิธีที่2คือ1 2 3 4 5วิธีการที่เราจะเลือกว่าวิธีใดถูกเนี่ยเราจะต้องดูที่กิ่งครับกิ่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุดหนูจำไว้นะกิ่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นแอลเคนแอลคีนหรือแอลไคน์แต่เดี๋ยวแอลคีนกับแอลเคนแอลคีนกับแอลไคน์เนี่ยมีข้อจำกัดอีกนะครับนั่นก็คือตำแหน่งของพันธะคู่นะครับอันนี้เนี่ยถูกต้องก็คือจะเป็นสีชมพูนะครับข้อนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยกิ่งครับกิ่งตรงนี้ถ้าเป็น1 กิ่งนะครับถ้าเป็นคาร์บอน1ตัวเราจะอ่านว่าเมทิล ลงท้ายด้วยอิลครับต่อไปถ้าเป็น C 2ตัวเราจะลงท้ายด้วยเอทิล ถ้าเป็น C 3ตัวเราจะลงท้ายด้วยโพรพิล นะตามลำดับนะครับทีนี้ข้อแรกตรงนี้เนี่ยเราจะอ่านว่าคาร์บอน5อะตอมเหมือนกันนะครับเราก็จะต้องเติมไอตัว prefix ก่อนนั่นก็คือกิ่งกิ่งอยู่ตำแหน่งไหนเขียนตำแหน่งที่2ขีดแล้วก็ตามด้วยกิ่งกิ่งมี1เมทิลนะครับนั่นก็คือมีเมทิลมี1คาร์บอน1เมท2เมทิลนะครับแล้วตามด้วย root root ก็คือเพน ทะถูกไหมเพนทะบวกด้วยลงท้ายด้วย suffix ane ก็จะอ่านเป็น2เมทิลเพนเทนนะครับประมาณนี้อันนั้นสำหรับแอลเคนนะครับทีนี้ครับต่อไปแอลคีนแอลคีนเนี่ยนะครับก็ประกอบเหมือนเดิมครับมี prefix นะครับ prefix นะ root นะครับแล้วก็ suffix นะครับส่วน suffix เนี่ยจะลงท้ายด้วย ene ครับ root เนี่ยดูจำนวนคาร์บอนนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้นั่นก็คือตำแหน่งพันธะคู่ครับ ตำแหน่งพันธะคู่ครับ ตำแหน่งพันธะคู่นะครับแล้วก็มี prefix prefix ก็คือกิ่งแต่อย่างใดก็แล้วแต่เราจะให้ความสำคัญ นะ กับ พันธะคู่ก่อน นะครับเช่นครับ สารตัวนี้ครับ สารตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะนับเนี่ยนะครับนับตำแหน่งพันธะคู่เราจะไม่นับจากตรงนี้เป็น1 2นะครับเราจะให้พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่น้อยที่สุดเราจะนับแบบนี้ครับมีคาร์บอน5ตัวเวลาเราจะอ่านว่าเพน เพนไม่เพนเพนตะนะครับแล้วก็ขีดนะครับตัวนี้จะกลายเป็น1อีน นะครับ1อีน นะเพนตะ1อีนหรือนะครับอันนี้ในหลักสูตรใหม่จะอ่านแบบนี้ถ้าเป็นแบบน้องที่เคยฝึกมาตั้งแต่แรกแล้วมันจะอ่านว่าเพนทีน นะครับอ่านว่าเพนทีน นะครับเพนทีนไม่ใช่ยาสระผมนะลูกนะเพนทีนแบบนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้ามันมีกิ่งทำยังไงอันนี้พี่บอกคร่าวๆนะครับถ้ามันมีกิ่งแบบนี้ ถ้ามันมีกิ่งแบบนี้นะครับ หลักการของมันก็คือว่า หนูนับให้พันธะคู่อยู่ตำแหน่งแรกเสมอนะ1 2 3 4 5นะหลักการของมันก็คือเอากิ่งขึ้นก่อนนะครับเอากิ่งขึ้นก่อนกิ่งอยู่ตรงไหนล่ะ3ตำแหน่งอันนั้นมีอันเดียวก็คือเมทิลนะครับ3เมทิลนะครับและต่อด้วยรากก็คือเพนตะขีด1อีนแบบนี้ก็ได้หรือ3เมทิล นะครับเพนทีนก็ได้เหมือนกันนะครับนะทีนี้ครับอีกแบบหนึ่งยังไงดูนี่ครับปั๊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 บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูนะปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยว มั่วละ สมมุตินะครับว่าสมมุติว่าสารเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ สารเป็นอย่างนี้ นะครับมีพันธะคู่อยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้เนี่ยหนูครับตรงมุมมันเนี่ยมันก็จะมีจำนวนตำแหน่งของคาร์บอนอยู่ถูกไหมตรงมุมมันนะจะมีตำแหน่งของคาร์บอนอยู่ทีนี้ครับหลักการเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับก็คือนับไม่ว่าจะเป็นแอลเคนแอลคีนหรือแอลไคน์นะครับเราจะหาสายที่ยาวที่สุด เราจะหาสายยาวที่สุดนะครับเราลองใส่ตำแหน่งซิ1ตำแหน่งพันธะคู่อยู่แรกแล้วอยู่แล้วเสมอ1 2 3 4 5 6 7หรือ5 6 7บังเอิญว่าอันเนี้ยมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านครับวิธีการอ่าน1สายโซ่หลักของเรามี7คาร์บอนตำแหน่งพันธะคู่อยู่ตรงแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่า hept นะ heptane ไม่ใช่ heptane ครับ heptene ได้เลย หรือนะครับเราเขียนว่า1 heptene ก็ได้หรือ hepta 1 ene ก็ได้นะครับโอเคนะโอเคนะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูอันสุดท้ายคือแอลไคน์ครับ แอลไคน์นะครับแอลไคน์เนี่ยหลักการอ่านเหมือนกันเลยนะครับนะเราจะมี prefix ครับ นะ prefix นะ root นะครับแล้วก็อยู่ suffix นะครับนะ suffix นะหลักการอ่านของมันทำยังไงครับหลักการอ่านของมันทำยังไงเหมือนเดิมครับเราให้ตำแหน่งพันธะ3เป็นตำแหน่งสำคัญนะครับเช่นแบบนี้ครับ แบบนี้มีกิ่งตรงนี้แล้วก็มีพันธะ3อยู่ตรงนี้นะครับหลักการอ่านเราจะนับ1จากตรงนี้ไหมไม่เราจะนับ1จากตำแหน่งพันธะ3ที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ5 6นะมันก็จะได้เป็นอะไรครับ2ไม่ใช่2ขออภัยครับ4ตรงนี้เป็นกิ่งเดียวมีคาร์บอนเดียวเป็นเมทิลนะครับแล้ว root มีกี่อะตอมเฮกซะ2 ไอแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือหนูจะอ่าน 4 เมทิล นะครับเฮกซีนก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการอ่านเนี่ยมันจะต้องเขียน1เมทิลแล้วก็ขีด2เฮกซีนแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เฮกซีนเฮกไซน์ขออภัยเฮกไซน์ นะครับแบบนี้นะครับโอเคทีนี้ถ้ามีกิ่งมากกว่า1อันถ้ามีกิ่งมากกว่า1อันหนูจะต้อง ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแอลคีนแอลเคนแอลไคน์ถ้ามีกิ่งนะถ้ามีกิ่ง มากกว่า1ตำแหน่ง นะครับมากกว่า1ตำแหน่งให้นับ กิ่งตำแหน่ง น้อยสุด นะครับน้อยสุดเช่นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8มีกิ่ง1นะครับ2 3แบบนี้ สารตัวนี้ครับน้องครับเราก็จะต้องมานับก่อนว่า นะครับ1คือนะครับตรงนี้มีคาร์บอน1อะตอมสำหรับกิ่งนี้แต่กิ่งนี้มีคาร์บอน2อะตอมครับถ้า2อะตอมเราจะอ่านว่าเอทิลถ้า1อะตอมเราจะอ่านว่าเมทิล หนูครับถ้ามี2กิ่งแบบนี้และหนูเลือกไม่ได้ว่าจะให้ตำแหน่งกิ่งไหนน้อยที่สุด จะต้องเรียงตามตัวอักษรด้านหน้าครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับจะต้องเรียงตามตัวอักษรด้านหน้าซึ่งตำแหน่งที่1เราต้องนับจากตรงนี้ครับ นะตำแหน่งที่1เราจะต้องนับจากตรงนี้ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจะต้องนับเป็นแบบนี้ทีนี้ครับ วิธีการอ่านยังไงเราจะต้องเอาตำแหน่งที่มี e ขึ้นก่อนนะครับมาไว้ก่อนนะครับนะเอาตำแหน่งที่มันกิ่งเนี่ยอยู่น้อยสุดมาตั้งนะครับทีนี้เรามาดูอันนี้หนึ่งถ้าพี่นับ1จากนี้1 2 3 4 5 6เห็นไหมปรากฏว่ากิ่งเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยแสดงว่านับแบบไหนก็ได้นะครับแต่ทีนี้ครับหลักการของมันเนี่ยก็คือว่าถ้าพี่นับแบบนี้เอทิลมาก่อนแสดงว่าพี่จะต้องนับเป็น3เอทิล นะครับ3เอทิลนะแล้วต่อด้วย6เมทิล นะ6เมทิลนะแล้วปิดท้ายด้วย root ของมันก็คือออกตะ นะครับมีพันธะคู่ไหมไม่มีก็ใส่ ne เป็นออกเทนไปเลยแบบนี้นะครับหลักการของพันธะ2และพันธะ3แอลไค แอลคีนนะครับก็จะนับเหมือนกันนะครับทีนี้ลองมาดูโจทย์ข้อนี้ครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจงอ่านชื่อสารนะครับอ่านชื่อสารอันที่1ลองดูครับมีพันธะคู่ครับนับพันธะคู่เป็น1เสมอ1 2 3 4 5อันนี้ก็จะอ่านเป็น4เมทิล นะ4เมทิลนะครับแล้วก็ขีดด้วย1อะไรครับ ไม่ใช่4เมทิลเฮปตะ เฮปตะ2ไม่ใช่2 1อีน ถูกไหมครับเฮปตะ1อีนซึ่ง ผิด โอเคไหมครับ พอมาดูที่2เราไปดูกอไก่ผิดแล้วเราก็ตัดกอไก่ผิดเลยกอไก่มีอีกไหมกอไก่ผิดนะครับเราไปเช็คคอไข่คอควายแล้วก็งองูโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาลองมาเช็คตรงนี้ครับนับสายโซ่ที่ยาวที่สุดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคนะครับ มันมี8ตัวเขียนสวยๆนิดนึงสีฟ้า1 2 3 4 4ลูก3 4 5 6 7 8นะครับ8มีกิ่งอยู่ที่ตำแหน่งที่3กับ6เพราะฉะนั้นเรา3นะครับแต่บังเอิญว่ากิ่งทั้ง2เนี่ยมันเป็นกิ่งเมทิลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เขียนรวบเลย3 6ขีดเมทิลนะครับแต่ก่อนจะใส่เมทิลใส่ไดให้มันนิดนึงมันมี2ตัวไดเมทิลนะครับมันมี2ตัวนะใส่ไดถ้า3ก็ใส่ไตรนะครับถ้า1ตัวไม่ต้องใส่นะครับ3 6ไดเมทิลแล้วตบด้วยรากของมันก็คือออกเทน OCTANE ออกเทนผิดไหมครับผิด นะครับต่อไปพอมาดูคอควายครับขอไข่ผิดละขอไข่ผิดขอไข่ผิดจริงๆก็ตอบได้แล้วนะครับนะเรามาดูคอควายข้อนี้ตอบข้อ5นะครับเรามาดูคอควายกับงองูครับ ตรงนี้พันธะ3อยู่ตรงนี้1 2 3 4 5 6นะครับตำแหน่งที่ยาวที่สุดมันก็จะเป็น4เมทิลถูกไหมครับเริ่มต้นด้วย4เมทิลนะครับ4เมทิลครับแล้วก็ขีดด้วยตำแหน่งพันธะ3อยู่ตำแหน่งที่2นะครับแล้วมีทั้งหมด6อะตอมคาร์บอนก็จะเป็นเฮกไซ หรืออีกแบบหนึ่งจะอ่านได้เป็นยังไงครับ อีกแบบหนึ่งจะอ่านได้เป็น4เมทิลเหมือนกันครับนะ เฮกซะ นะครับและขีด2 I เฮกซะนะและขีด2 I ซึ่งถูกต้องครับนะเห็นไหมคอควายถูกต้องพอมาดูงองูครับงองูเนี่ยมีกิ่งมากกว่า1กิ่งนะครับแล้วก็มีพันธะคู่อยู่เราจะให้ตำแหน่งพันธะคู่อยู่น้อยที่สุดต้องนับ1จากฝั่งนี้ครับ แบบนี้ มี7แบบนี้นะครับกิ่งอยู่ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่5นะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น2 5ครับมีกิ่งเมทิล2ตัวก็จะเป็นได เมทิลครับนะ2 5ไดเมทิลนะครับจากนั้นพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่1 2 3ก็จะเป็นขีด3ขีดแล้วก็เฮปเทน เฮปทีนเฮปทีนครับเฮปทีน ซึ่งตรงกับอันนี้นะครับแต่สามารถอ่านอีกแบบหนึ่งได้เป็น2 5นะไดเมทิลนะครับนะเฮป ตะขีด3ขีดอีนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถตอบได้เลยว่าตอบข้อ3ไม่ใช่ข้อ5ครับนะฮะขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับก็จะอ่านประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการทบทวนการอ่านชื่อแบบไม่มีหมู่ฟังก์ชันนะครับถ้ายากกว่านี้เนี่ยก็จะมีหมู่ฟังก์ชันละก็จะเริ่มยากแล้ว หมู่ฟังก์ชันของไฮดรอกซีก็จะเป็นไฮดรอกซีนะครับ อะไรอะไฮดรอกซีอะมิโนเอมีนอันพวกนี้นะครับก็จะยากแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปถัดไปสำหรับข้อถัดไปครับสวัสดีครับ